สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทที่จะพาทุกคนค่ะมาดูคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเครื่องสำอาง Elisées ค่ะ กับคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Elisées Butterfly Collection นั่นเองค่ะ โดยคอลเลกชันนี้นะเขาบอกว่าเหมาะมาก ๆ เลยกับสาวแรกรุ่นนะคะ ที่ต้องการจะแต่งเสริมเติมสวยได้ด้วยตัวเอง
Elisées Collection Butterfly นี้นะคะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
New Collection ปี 2011 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นสีสันสดใสบัวประกาย metallic ก็อยากให้หันมาแต่งหน้ากันนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าแล้วจะทำให้ดูบุคลิกดีขึ้นนะคะแต่งแล้วจะทำให้สวยใสดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ
ค่ะ และงานนี้นะคะต้องบอกว่าเขาขนทัพดารามาเพียบเลยค่ะ เพื่อเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะของ Elisées Butterfly Collection ค่ะ ซึ่งคุณนะคะสามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วด้วยค่ะ เพียงแค่แวะไปที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Elisées ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือว่าจะคลิกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ www.elisee.com ค่ะ